ให้เพิ่นกินนำ ให้เพื่อนร่วมงานกินนำจั่งซี้นะ ก็เฮ็ดเด้นี่พี่น้อง ฟ้าว แต่ว่าก็บ่ลืมสูตรดอก สูตรก็มันเป็นสูตรก็คือเก่าล่ะ ส่ำบ่ลดหั้นล่ะ เนาะ เฮาผู้กินเฮาก็รู้ว่าเฮาต้องการใส่ส่ำใดนะ ใส่มากใส่น้อยส่ำใด ผู้อย่างดีเลยมื้อนี้ เฝ้าอย่างดีเลยมื้อนี้ ขาดทุน ขาดทุนตอนนั้น ไหม้เบิดหม้อหนึ่ง หม้อเก่าที่เฮาเคยเฮ็ดแล้วเนาะ มันจำเลยแหละ ว่าต้องเฮ็ดอิหยัง อิหยังใส่หยังแหน่ มันก็เป็นความจำนะ ถ้าเพิ่นขายนำตามตลาด เพิ่นก็ห่อละ 7 บาทพู้นล่ะจ้า ส่วนมณีรัตน์น่ะบ่ได้ขายนำตลาด เอาไปขายโรงงาน แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้หาซื้อบักพร้าวบ่ได้เนาะ แม่ค้าเพิ่นขายประจำ เพิ่นว่ามันแพง เท่าใดก็ยังเท่าเก่าอยู่ แต่ว่าก็เพียงแค่ว่าลดปริมาณลงนิดนึงหั้นแหละ ใส่หลายๆ ปั้นนี่ก็ปั้นจนว่าแน่นๆ บ่ได้ปั้นรวมๆ ได้ปั้นแน่นๆ เลย นั่นขนมเทียนเนี่ย เฮ็ดหยังมันก็แซ่บเนาะ เฮ็ดตามใจปากเฮาหั้นนะ นี่ก็มานั่งปั้นจั่งซี้ล่ะ จนว่าสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพื่อนในโรงงาน เวลาเพิ่นนั่นเฮ็ดงานเมื่อยๆ ยามมื้อคืนสิเพิ่นก็กินเนาะ ว่าแต่เพิ่นล่ะ เจ้าของก็กินคือกัน ก็เฮ็ดเด้นี่พี่น้อง ฟ้าว แต่ว่าก็บ่ลืมสูตรดอก สูตรก็มันเป็นสูตรจ้ะนี่ มา ลดปริมาณลงนิดนึงก็บ่หลายดอก มาถามเนาะ <laughs> เพิ่นกินนำนะ ก็มาถามจั่งซี้นะ ก็เลยต้องเฮ็ดไป ก็คือเก่าล่ะ ส่ำบ่ลดหั้นล่ะ เนาะ เฮาผู้กินเฮาก็รู้ว่าเฮาต้องการใส่ส่ำใดนะ ใส่มากใส่น้อยส่ำใด ผู้เฮากิน ถ้าเฮ็ดขนมเทียนใส่น้อย ไผก็บ่อยากเด้ แม่นบ่ ต้องใส่หลายๆ จั่งซี้นะ มื้อนี้บ่ไหม้จ้า มื้อนี้บ่ไหม้ <laughs> ดูแลมา เพิ่นว่า ก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอก เฮาก็ขายในราคาเก่าเนาะ บ่กล้าขึ้น บ่กล้าขึ้นราคา นั่นขนมเทียนเนี่ย เฮ็ดหยังมันก็แซ่บเนาะ เฮ็ดตามใจปากเฮาหั้นนะ นี่ก็มานั่งปั้นจั่งซี้ล่ะ จนว่าสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นกินนำ ให้เพื่อนร่วมงานกินนำจั่งซี้นะ ให้เพิ่นกินนำ ให้เพื่อนร่วมงานกินนำจั่งซี้นะ ให้เพิ่นกินนำ ให้เพื่อนร่วมงานกินนำจั่งซี้นะ แพงเพิ่นเลยบ่เอามา เพิ่นว่า เนี่ย ถ้าแก่หลายก็บ่ได้ แม่ค้าเฮากิน ถ้าเฮ็ดขนมเทียนไส้น้อย ไผก็บ่อยากเด้แม่นบ่ ต้องไส้หลายๆ จั่งซี้นะ เอ้า สิแล้วง่ายบ่ สิได้ฟ้าว <laughs> สิได้ฟ้าวปั้น คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม มื้อนี้บ่ไหม้จ้า มื้อนี้บ่ไหม้ <laughs> ดูแลเฮากิน ถ้าเฮ็ดขนมเทียนไส้น้อย ไผก็บ่อยากเด้แม่นบ่ ต้องไส้หลายๆ จั่งซี้นะ เท่าใดก็ยังเท่าเก่าอยู่ แต่ว่าก็เพียงแค่ว่าลดปริมาณลงนิดนึงหั้นแหละ ขายหยังก็ยากดอกพี่น้อง คันบ่มีเพื่อนกินนำก็ขายบ่ได้คือกันล่ะ แซ่บแซ่บ แต่เจ้าของกินก็เจ้าของก็ว่าแซ่บ เพราะว่ามันนั่น คนเป็นคน ถ้าคนมักใหญ่ส่ำล่ะแหม เฮ็ดใหม่ เฮ็ดแบบหลานนอนหลับ อันนี้เพิ่นได้ลงงาน เวลาเพิ่นนั่นเฮ็ดงานเมื่อยๆ ยามมื้อคืนสิเพิ่นก็กินเนาะ ว่าแต่เพิ่นล่ะ เจ้าของก็กินคือกัน เฮากิน ถ้าเฮ็ดขนมเทียนไส้น้อย ไผก็บ่อยากเด้แม่นบ่ ต้องไส้หลายๆ จั่งซี้นะ ไส้หลายๆ ปั้นนี่ก็ปั้นจนว่าแน่นๆ บ่ได้ปั้นรวมๆ ได้ปั้นแน่นๆ เลย ขายหยังก็ยากดอกพี่น้อง คันบ่มีเพื่อนกินนำก็ขายบ่ได้คือกันล่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาปั้นไส้ขนมจ้า เอ้า สิแล้วง่ายบ่ สิได้ฟ้าว <laughs> สิได้ฟ้าวปั้น คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม ขายหยังก็ยากดอกพี่น้อง คันบ่มีเพื่อนกินนำก็ขายบ่ได้คือกันล่ะ ถ้าเพิ่นขายนำตามตลาด เพิ่นก็ห่อละ 7 บาทพู้นล่ะจ้า ส่วนมณีรัตน์น่ะบ่ได้ขายนำตลาด เอาไปขายโรงงาน เอ้า สิแล้วง่ายบ่ สิได้ฟ้าว <laughs> สิได้ฟ้าวปั้น คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม อันนี้เพิ่นในโรงงาน เวลาเพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยๆ ยามมื้อคืนสิเพิ่นก็กินเนาะ ว่าแต่เพิ่นล่ะ เจ้าของก็กินคือกัน ถ้าเพิ่นขายนำตามตลาดเพิ่นก็ห่อละ 7 บาทพู้นล่ะจ้า ส่วนมณีรัตน์น่ะบ่ได้ขายนำตลาด เอาไปขายโรงงาน แซ่บแซ่บ แต่เจ้าของกินก็เจ้าของก็ว่าแซ่บ เพราะว่ามันนั่น คนเป็นคน ถ้าคนมักกินอย่างดีเลยมื้อนี้ เฝ้าอย่างดีเลยมื้อนี้ ขาดทุน ขาดทุนตอนนั้น ไหม้เบิดหม้อหนึ่ง หม้อใหญ่ แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้หาซื้อบักพร้าวบ่ได้เนาะ แม่ค้าเพิ่นขายประจำ เพิ่นว่ามันแพง สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาปั้นไส้ขนมจ้า เท่าใดก็ยังเท่าเก่าอยู่ แต่ว่าก็เพียงแค่ว่าลดปริมาณลงนิดนึงหั้นแหละ มื้อนี้บ่ไหม้จ้า มื้อนี้บ่ไหม้ <laughs> ดูแลเฮากิน ถ้าเฮ็ดขนมเทียนไส้น้อย ไผก็บ่อยากเด้แม่นบ่ ต้องใส่หลายๆ จั่งซี้นะ ก็คือเก่าล่ะ ส่ำบ่ลดหั้นล่ะ เนาะ เฮาผู้กินเฮาก็ฮู้ว่าเฮาต้องการใส่ส่ำใดนะ ใส่มากใส่น้อยส่ำใด ผู้เฮากิน ถ้าเฮ็ดขนมเทียนไส้น้อย ไผก็บ่อยากเด้แม่นบ่ ต้องใส่หลายๆ จั่งซี้นะ ให้เพิ่นกินนำ ให้เพื่อนร่วมงานกินนำจั่งซี้นะ แพงเพิ่นเลยบ่เอามา เพิ่นว่า นะ ถ้าแก่หลายก็บ่ได้ แม่ค้า แซ่บแซ่บ แต่เจ้าของกินก็เจ้าของก็ว่าแซ่บ เพราะว่ามันนั่น คนเป็นคน ถ้าคนมักกิน เฮ็ดไส้แล้วก็มาปั้นจ้า ปั้นไว้เป็นก้อนเข้ามา เพิ่นว่า ก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอก เฮาก็ขายในราคาเก่าเนาะ บ่กล้าขึ้น บ่กล้าขึ้นราคา ให้เพิ่นกินนำ ให้เพื่อนร่วมงานกินนำจั่งซี้นะ แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้หาซื้อบักพร้าวบ่ได้เนาะ แม่ค้าเพิ่นขายประจำ เพิ่นว่ามันแพง มื้อนี้บ่ไหม้จ้า มื้อนี้บ่ไหม้ <laughs> ดูแลมา เพิ่นว่า ก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอก เฮาก็ขายในราคาเก่าเนาะ บ่กล้าขึ้น บ่กล้าขึ้นราคา ใหญ่ส่ำล่ะแหม เฮ็ดใหม่ เฮ็ดแบบหลานนอนหลับแพงเพิ่นเลยบ่เอามาเพิ่นว่า นะถ้าแก่หลายก็บ่ได้แม่ค้านั่นขนมเทียนเนี่ยเฮ็ดหยังมันก็แซ่บเนาะเฮ็ดตามใจปากเราหั้นนะ ก็มานั่งปั้นจั่งซี้ล่ะจนว่าสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไส้แล้วก็มาปั้นจ้า ปั้นไว้เป็นก้อน มื้อนี้บ่ไหม้จ้ามื้อนี้บ่ไหม้ <laughs> ดูแล แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้หาซื้อบักพร้าวบ่ได้เนาะแม่ค้าเพิ่นขายประจำเพิ่นว่ามันแพงเพิ่นขายประจำเพิ่นก็ว่าย้าน เอามามันแพงหลายย้านเจ้าบ่ได้ทุนบ่ได้กำไรเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ